ครับมาส่งพี่ชีพขึ้นสวรรค์ครับครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ไปปีสักทีนึงเดี๋ยวไหน
ไม่ต้องเตะก่อนนะไม่เตะไม่ถ่ายนะ
เตะต้องเตะเตะ
ให้เป็นเตะกันก่อน
ถ่ายใช่ป่ะ ครับ
เก๊กตรงนี้หายไปเลยนะพ่อเก๊ก
ทั้งล่างเวทีแพ้ชุดเพชรทั้งสองอย่างเพราะอะไรรู้ป่ะเพชรก็ลงไปก่อน
มาจากสุวรรณภูมิ
สนามบินนะ
ครับ
ทำไมมาจากนั้น
สวัสดีครับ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 
นี่เคยต่อยกับเขาที่ฝรั่งเศส
ครับ
นั่งเลยครับนั่งเลย
เชิญนั่งเลย
สอง
เห็นหน้าผมก็รู้
พี่ต่อย
บวชไหม พี่หมู
ไม่รู้ผมไม่รู้พี่หมู
พี่หมูบวช ครับ
หน้าไปกับพี่ชีพนะ
ฮิปปี้สวัสดีครับ
ไอ้ ไม่เห็นในมังกรหยกก็ว่าจะกลับเร็วๆนี้นี่
ครับ
ไอ้อะไรชื่อไอ้เบิ้มอ่ะใจ
เบิ้ม
ไอ้เบิ้มมังกรหยกอ่ะ
กี่ปีไม่กลับแล้วกี่ปี
ไอ้ขาวไม่เคยกลับมาเป็น10 ปี ไม่โชว์ไม่เสียนะ
ครับงานส่งพี่ชีพขึ้นสวรรค์ครับมีแต่ยอดมวยครับ สวัสดีครับวันนี้มางานส่งพี่ชีพขึ้นสวรรค์ครับ แต่ ยอดมวย
เดี๋ยวไปหา
ทำอะไรได้ นะครับใครจะเตือน คุณวิชาน้อยพรทวี ฉะนั้นวันนี้ถือว่า ดวงวิญญาณของคุณวิชาน้อยพรทวี ท่านเดินถ้าอยู่แถวนี้ แลเห็น บรรดาพรรคพวกมาส่งท่านไปสู่สวงสวรรค์ นี่มีศิลปินชื่อดัง ระดับประเทศคุณแอดคาราบาวคุณพยัคฆ์คำพันธ์ผาเชิด คุณสามารถพยัคฆ์อรุณ
นี่ครับบรรยากาศงานพี่ชีพครับมีแต่ยอดมวยครับ
โอ้ บรรยายไม่ถูกเยอะนะดาราเยอะๆนี่วันนี้มากันเยอะเลย ครับ ขอขอบพระคุณ ด้วยความเคารพขอบพระคุณอย่างสูงครับ
นะครับไม่รู้ใครมั่งครับ เยอะแยะ
ที่ บุคคลสำคัญเหล่านี้ภาพอย่างนี้นะฮะ เราอยากจะเห็นในงานสำคัญงานมงคลมาก อยู่กันพร้อมๆนะครับ เชิญเลยครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ พวกเรามากันพร้อมหน้าพร้อมตา นะครับก็ขอขอบคุณด้วยความเคารพนะหลายๆท่าน
นี่ครับ
ที่มาแล้ว นะครับ อย่างถ้าบอกว่า
แพ็คไปเลย
พายัพหรือว่าคุณพยัคฆ์บางวันเนี่ย
นี่ครับสามคนเพื่อนกันครับ
นิสัยใจคอก็เหมือนกับ
พี่ต้อยพี่เหน่งพี่มาศ
พี่ชีพหรือว่าคุณวิชาน้อยพรทวี มีอะไรก็จะดูแลกัน
บอกเลยดีกว่าไม่เป็นไรหรอกเราแม่งแข็งแรงอยู่แล้ว
นะ ครับไม่เคย ลบหลู่ดูถูกใครมีแต่ช่วยเหลือลูกเล็กเด็กน้อยที่จะทำหน้าที่เองเลิก นะมาเจอ พี่ชีพมาเจอพี่พยัคฆ์เลยทุกคนตื่นหมด นะครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดี
นี่ครับบรรยากาศ งานส่งพี่ชีพขึ้นสวรรค์ครับ
ครับหลังจากที่ พิธีอัญเชิญกล่องเพลิง
ครับบรรยากาศครับ
เข้าสู่ยังวัดบางแพรกเหนือ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ
ดังมากครับ
ทอดผ้า มหาบังสุกุลตามลำดับ
ครับ ฮะ ผมถ่ายเป็นวิดีโอ
การชุดขาวที่แต่งนะครับไปยืนที่หน้าเมรุได้เลยครับ ลูกหลานเชิญเลยครับ นะครับเราจะเชิญเจ้าหน้าที่จะเชิญกล่องเพลิง เข้าสู่ ยังวัดบางแพรกเหนือแล้วนะครับ
นี่ครับ บรรยากาศในงานส่งพี่ชีพขึ้นสวรรค์ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับตรงนี้ขออนุญาตนิดนะครับขึ้นบนศาลานี้นะครับ
นี่ครับ
เข้าในศาลานี้นะครับ ขออนุญาตไม่เดินผ่านแล้วนะครับ คนใช้เสียงนะไม่เดินผ่านแล้วนะครับ
ซุปเปอร์สตาร์
สมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้น นำโดยนายกสมาคม ท่านแรกคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ
แล้วเล็กด้วย
คุณขาวผ่องสิทธิคุณชัย คุณอีเจน้อย เจริญทองเกียรติบ้านช่องขุนพลน้อยเกียรติสุริยา แหลมสิงห์เป็นชัยรักเพชรสุจินาวีและคณะ และอีกท่านหนึ่ง นะครับนาวาตรีสมรักคำสิงห์นะครับขึ้นช่อผ้ามาคุณพระคณะนะครับจากสมาคมกีฬามวยไทยครับ นายขนมต้น จากน้อยพรทวี ชุดต่อไปนะครับสองท่าน พันตำรวจเอกบรรยง กันทะไพบูลย์อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี และอีกท่านหนึ่งพันตำรวจเอกโอภาสเตียงรันหัวหน้าคณะมวย
นะครับสมาคม มวยไทยนายขนมต้ม ขึ้นวาง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนะครับว่าเอ่ยถึง
สวัสดีครับ
นะครับ ครอบครัวของท่านอดีตสสบุญเยี่ยมโสมน ที่คุ้นเคยกันดีท่านนายกสมนึกนะครับ ที่เป็นผู้จุดประกายให้จุฬาสุขเกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรี โดยการนำของท่านอดีตสสบุญเยี่ยมโสมน นะครับ และผมขอฝากบอก นะครับครอบครัว ของท่านบุญเยี่ยมโสมนผมเคยไป บุรีรัมย์แล้วไปเสียรถไปเสียเลยบอกว่า ขอบคุณนะครับ
นั่งนั่งนั่ง
ท่านยูโสมน ท่านภรรยาของท่านสสบุญเยี่ยมโสมน ครับ และท่านวิโรจน์
บรรยากาศครับบรรยากาศงานพิชีพครับ
จริยกุลนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบล ว่า
พาเดินเล่นนะไป
เดี๋ยวไปเดินเล่นจริงไม่ได้ทำอะไรนะ
ไม่ได้ไปทำอะไรไปเดินเล่น
ไปกินข้าวไปเดินเล่นให้ก็ถ่ายรูปเล่นๆแล้วกลับ
เดี๋ยวนัดกันกี่โมงดีมึงบอกกัน
ขอบคุณ
ก็ให้ไปถึงสักเที่ยง
ทุกท่านที่
ครับ
ครึ่งไงทิ้งไม่รู้เวลา
เอ่ยนามในนาม
ครับ
เนี่ยสัก8
ของ
ครับ
โมง
โมง
ครับครับ
ก็ได้ลอง
นะครับ
ครับถึงนู่นเที่ยงครึ่ง
ชุดต่อไปครับ
ก็เดี๋ยวเราเจอสองเจอที่ค่ายกันเดี๋ยวรถจอด
ขออนุญาตกลับเรียนเชิญ
8 9
ตรงนี้เลย
สามท่านด้วยกันท่านแรก
โมงก็ทันนะทิ้งเผื่อรถติดที่
ครับ
คุณสมบัติคำ
ปากท่อ
ครับ
เสมอ
ครับ
ก็วิ่งเพชรบุรีวิ่งไม่เกิน 2-3 ชั่วโมง
คุณวรวุฒิศรีนนท์ คุณขอบคุณครับ
ไม่เกิน 3มั้งครับ
คุณวีรวัฒน์อินทร
ไม่เกิน 3
แต่มันทำถนนตอนนี้
รัตน์สามท่านนะครับขึ้นช่อผ้ากับขอบคุณนะครับ
เส้นพระรามสองอะทำถนน
ครับ ทำถนน
ต้องวิ่งสายในสมุทรสาครอ่ะ
สายในรถก็เยอะครับ <laughs> ครับ
เยอะอะ สมุทรสาครอ่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทางคุณสุพลทองมี ให้ผมมาเป็นพิธีกรชุด นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งหลายนะครับก็ที่มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ รวมทั้ง ขอขอบคุณ กองพิธีการ นะครับจบ ที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรีขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน นะครับ ขึ้นด้านข้างและลงด้านหน้าด้านเดียว
ใครเห็นอยู่หมด
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน วันนี้เรามาเจอ
เขาเห็นสามารถบ่ทันดอกแต่เขาเห็นหมอทะเลนี่
สามารถพยัคฆ์อรุณ
พยาน
เขาบอกเกียรติคุณชัย สมรักคำสิงห์ ตำบลแอคคาราบาว มาวันนี้สมรักคำสิงห์นี่นะฮะ
นี่ก็เจอจำปาทองเนี่ย
ถือว่าสุดยอดนะพวกเราเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
จำปาทองเนี่ยหาตัวมานานไรบ้านเจอพี่โรดยัง
เป็นบุคคลที่เราไม่ทิ้งกันจริงๆนะ
อันนี้สมรัก
สวัสดีครับพี่
ทุก เคยร่วมกันมานะโดยเฉพาะคุณสมรักคำสิงห์
จำปาทองครับ
คุณสามารถพยัคฆ์อรุณ แอคคาราบาวพยัคฆ์ประมาณหลายๆคนนะครับที่
เคยต่อยกับพี่มากครับ
เราได้เห็นหน้าค่าตากัน
เป็นนักมวยที่หาตัวยากมากเลยเลิกมวยแล้วไม่เคยเจอ
วันนี้ ก็ ชื่นใจ แทนครอบครัว
ที่รัก
เอี่ยมเอิบ
ที่รัก
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ นะครับ
เนี่ย อันนี้แฟนพี่
ได้รับพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้
ที่รักหาตัวยากมากเนี่ย
เป็นที่ ต้องบอกว่า เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล
ยาก
เอี่ยมเอิบนะครับก็ขอ
คนสองคนได้
ครับยอดมวยครับจำปาทองกับสามารถ
ที่รักนะถ่ายกัน กลางเลย
สมรัก
เฮ้ยใจเลย
สวัสดีครับ
แล้วแล้ว กุญแจรถล่วงค่ะ กุญแจหลุดนะ ได้ กล้องมอนั้นได้รูปพี่ถิงอยู่แต่ว่ากล้องนี้ได้วิดีโอบ่
นี่ครับบรรยากาศงานพี่ชีพครับ
หนูยังไม่ได้ถ่ายรูปสองคนเลย
เดี๋ยว
หนูยังไม่ได้แซวเลย
เดินดีเว้ยจัง
มาท่านได้แซวเลยย่านมอทะเลแถเลย
เดี๋ยวต้อมถ่าย ต้อมถ่ายไปถ่ายนะ เอาต้องถ่ายถ่าย
แล้วก็ลุงแดงส่งเบอร์ให้หนู
ส่งเบอร์ไปในไลน์นะแล้วก็คุยกับเขาเลย แล้วเดี๋ยวก็คุยเขาว่าถ้าได้ยังไงเรา พี่ลดให้หนูอีกหน่อย เผื่อจะลดเยอะ1,200ก็ลองดู
แฟนคลับเยอะครับ
รถมันออกได้เหรอตอนนี้ยังไม่ได้หรอก
ทางนั้นเหรอ ไม่เขาให้ตรงนั้นเหรอ
ใช่ตอนทางลงอ่ะพี่
เอาผมทำไมไม่ได้
จะฟ้องนายก
หมดได้หรอ ยังไม่ได้
พี่ทิ้งยังไม่ได้เลย
ได้ไหม
มองไม่เห็นแล้วเลยพี่ใส่กล้องกลับหน้า
ถ่าย เป็ดมา
กล้องเหรอ
ไม่รู้ลูกนี่ต้องลงไง
มันไปโฟกัสตรงนี้มันไม่โฟกัสหน้าพี่
ตาม บรรยากาศ
โอเค 1 2 3
เดี๋ยว ให้ป้าถอดหน้าก่อน
ที่ถอดแมสนะครับ โอเค1 2 3
ตอนไหนไม่เห็นเดี๋ยว
โอเคครับพี่
จะ
ไป
พี่เอาแมสออกดีๆสิคะ ไม่กล้าเลย
ไม่เท่าไร
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม มันเป็นมุมเสยพี่
แล้วต่อยกันจริงวะเนี่ย
ขอภาพตรงกลางเอาสักภาพไหม
นักมวยหมดเลยนักมวยมา
เรียกนักมวยมา
นักมวยมาหน่อยดีกว่า
เชิญนักมวยนักมวยนักมวย พี่
เชิญ ไปถ่ายกันตรงนู้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับหมูบวช
หลวงปู่หมู
ปู่หมูป่ะ หลวงปู่หมูหลวงปู่หมูครับหลวงปู่หมู
เดี๋ยวผมติดกันเทศไว้ขวดนึง เดี๋ยวไปค่ายเลยนะ พี่ผมไทยดีครับ
ขยับลูกได้ไหม
ไปไหนอ่ะ
อ๋อลูกนู่นเหรอ
ไอ้ต้อยอ่ะ
ลูกแดงอ่ะนะ
เนนั่งเลยพี่นั่งดีกว่า
นี่ครับหลวงปู่หมูครับหลวงปู่หมูบวชให้พี่ชีพครับ
มันย้อนแสงเหรอเนี่ย
ได้ไหม
ดีกันไม่ย้อนเลยเพราะว่าใครที่อยู่นู่น
กลางวะ
มีนักมวยไหมครับหมดหรือยังหมดยัง
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม อีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
ขออนุญาตนะครับ ไปนะครับหนึ่งสองสาม
นะคะพี่หนึ่งสองสาม
เยอะกว่านี้ไม่เหลือไปไหนหมดอ่ะ
มันต้องมีมากกว่านี้นะเนี่ย
มีมากกว่านี้มีพวกพี่สมชายไงพวกพี่สมชาย
เชิญนักมวยเก่าเลยนักมวยเก่า
พี่สมชาย
ไปแล้ว
กลับไปแล้ว มันต้องมามันต้องเยอะกว่านี้เยอะ
เอาการด้วย
มีคนมา
ไม่ได้
กาดมวยนะคะกาดมวยสวยๆนะคะ
ไม่ชอบท่ากันเลยว่ะเล่นท่าแต่ละเกิน โอ้หน้าไม่เท่าไรแต่ท่าเยอะ ทุกเป็น
นี่ครับนักมวยเก่าสมาคมกีฬามวยไทยครับ
กลับแล้วมั้งเมื่อไหร่เนี่ย ติดกันเทศไว้สองขวด
แบบนี้สวยมากให้ช่วยดูหน่อย นี่ผมได้ภาพนี้สวยที่สุดแล้ว
ปู่หมูบวชนานเปล่าครับเนี่ย
พี่อย่าบูลลี่อะไรหนู
ลูกนี้ ตามไปแผ่เลย
ท่าเนี่ย
ขอท่านี่ท่าถ่าย เขาเรียกขโมย
ลูกหมูไม่เอาแล้วเอาลูกนี้แหละ นมหมูอ่ะใครไม่รับนมหมูมารับนะ
พร้อมจ้าหนึ่งสองสาม ขอหน้ากากเนาะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวรอรูปหนึ่งนะคะเผื่อไว้หนึ่งสอง โอเค ไม่เหนื่อยยังคะ ตรงนี้แล้วค่ะ สวยค่ะพร้อมนะคะ
รักมันเดี๋ยวเราไปกัน
เดี๋ยวนะคะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม ขอใกล้ลูกค่ะหนึ่งสองสาม สวยค่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ พี่แดงสวัสดีครับ
ได้รูปหรือยังวันนี้
ได้
ครับก็สั้นกับงานพี่ชีพก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ นะครับแฟนพี่ชีพครับ